สวัสดีฮะ สวัสดีทาสแมวนะครับ ทุกท่าน ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เลี้ยงแมวนะฮะ แล้วก็สุดท้าย ก็มีน้องแมวนะฮะ มี เด็กๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ จะมีคำถามที่ถามกันบ่อยมากๆฮะ ที่ผม ต้องไล่ต่อไปก็คือ ไอ้รกแมวเนี่ยฮะ เก็บยังไงนะครับ หรือว่าจะดูแลยังไงนะฮะ ก็ สำหรับตัวผมเองนะฮะ ผมใช้ ขมิ้นนะครับ ขมิ้นเหลือง ก็คือตัวขมิ้นที่เราทำกับข้าวอันนี้ฮะ เป็นขมิ้นผง นะครับ วิธีการนะครับก็คือ ถ้าย้อนกลับไปดู ตอนช่วงต้นคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผมใช้พวก บัตรพลาสติกนะครับ ตีตัวขมิ้นนะฮะ ให้มันแตกละเอียดก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ ทางที่ด้านนอกก่อนนะ หลังจากพอคลุกด้านนอกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย บางคนนะครับอาจจะใช้วิธีการ กลับด้านในออกมานะครับ แล้วก็ ทาผงขมิ้นลงไป แต่สำหรับผมเองนะครับ ผมไม่ใช้วิธีนั้นนะครับ ก็คือผมจะใช้ ตัวผงขมิ้นเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ กรอกลงไป ถามว่ากรอกไปเพื่ออะไรนะ ก็อย่างแรกก็คือจะให้ตัวผงขมิ้นเนี่ยมันดูดซับ ความชื้นที่ตัวรกแมวนะครับ ออก จากที่ด้านในนะครับ และอย่างที่สองก็คือ ผมจะสร้างให้เป็นถุงนะครับ จะสร้างให้เป็นถุงเป็นกระสอบนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับความเชื่อที่ว่า มันคือถุงเงินถุงทองนะครับ แล้วก็ส่วนมากอ่ะ <clears throat> ถ้าเป็นสายมูเนี่ยที่เขาจะต้องเอาไปใช้งานต่อเนี่ย ผมบอกว่ามันจะสวยนะครับ สวยกว่าแบบแบนๆทั่วไปนะฮะ หลังๆเนี่ย ถ้าผมได้รกนะครับ ผมก็ จะใช้วิธีการทำให้เป็นถุงเหมือนกันนะครับ โอเคเนี่ยก็ พอกรอกไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บกันนี้ก็เริ่มจัดทรงนะครับ จัดทรง เอา ผงขมิ้นเนี่ยมาปูพื้นนะครับ ปูพื้น แล้วก็ เกลี่ยให้ดีนะครับ เอาตัว ถุงที่เราจัดทรงเรียบร้อยเนี่ยขึ้นมาวางนะครับ เพื่อที่ด้านล่างเนี่ยมันจะได้ไม่เปียกนะครับ นะฮะ ผมจัดทรงแล้ว จากแบนๆนะฮะ จากแบนๆรีบๆที่เห็นตั้งแต่ที่แรกเนี่ย ตอนนี้ ก็ เป็นถุงละ นะครับ ถุงทองเลย นะฮะ ด้วยสีเหลืองทองของขมิ้นนะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นถุงทอง นะครับ แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งเนี่ย ไอ้สีทองพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่ก็ยังเหลืองอยู่นี่นะครับ ก็คือที่ร้านเนี่ยฮะเป็นร้านทำตู้ปลาอยู่แล้วแล้วก็รับทำพวกงาน ประเภทครอบแก้วนะฮะครอบแก้วชอบ ครอบแก้วแล้วก็ครอบโชว์ด้วยนะเพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจนะครับลองทักดูได้ Facebook นะฮะ ตามที่เห็นลายน้ำนะครับ Facebook อันนั้นนะครับ ก็ลองทักมาดู โอเค ส่วนถ้าเกิดใคร มีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปที่ Facebook อันเดิมได้เหมือนกันโอเคสวัสดีครับ